สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวนะคะพบกับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลค่ะวันนี้นำเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะในเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Entertainment Complex ค่ะเราคงได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของ Entertainment Complex กันไปบ้างแล้วนะคะก็คือเป็นคาสิโนถูกกฎหมายนะคะที่มีการเตรียมที่จะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในช่วงปลายปีนี้ละค่ะก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นแล้วนะคะสำหรับโครงการ Entertainment Complex ที่ว่านี้ค่ะ ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่รัฐบาลหมายมั่นปั้นมือที่ว่าจะพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยได้เลยนะคะซึ่งทางนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ได้มีการกางไทม์ไลน์เตรียมนำพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรเนี่ยนะคะหรือเราเรียกกันว่า Entertainment Complex เนี่ยเข้าสู่ครม.กันค่ะ โดยได้มีการกำหนดคุณสมบัติของบริษัทเอกชนที่จะลงทุนนะคะว่าต้องมีทุนจดทะเบียนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทแล้วก็จะได้อายุใบอนุญาต สามสิบ ปีเลยล่ะค่ะยาวๆกันไปเลยนะคะต่อได้นะคะคราวละ สิบ ปีมีค่าใบอนุญาตใบละ ห้าพัน ล้านบาทค่ะและค่ารายปีอีกนะคะก็คือปีละ หนึ่งพัน ล้านบาทด้วยกันรวมถึงตั้งคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาข้อเสนอของเอกชนด้วยนะคะ กำหนดประเภทธุรกิจของสถานบันเทิงที่แนบท้ายก็ประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้าครบวงจรโรงแรมระดับ ห้า ดาวร้านอาหารและบาร์ศูนย์ประชุมหรือสถานที่จัดนิทรรศการขนาดใหญ่ศูนย์สุขภาพครบวงจรสนามกีฬายอชและก็ครูซซิ่งคลับค่ะสถานที่เล่นเกมสระว่ายน้ำสวนน้ำสวนสนุกพื้นที่สำหรับส่งเสริมวัฒนธรรมไทยและสินค้าโอท็อปรวมไปถึงกิจการอื่นๆตามที่คณะกรรมการบริหารกำหนดนะคะ มาดูกันว่าผู้ท้าชิงนะคะสำหรับ Entertainment Complex ที่จะสร้างขึ้นมาเนี่ยตอนนี้มีใครท้าชิงกันบ้างนะคะเรียกว่าเขาเรียกว่าเปิดไพ่กันมาบ้างแล้วเหมือนกันด้วยค่ะก็มีทั้งบริษัทเอกชนไทยแล้วก็ต่างประเทศรวมถึงมีการร่วมทุนกันก็มีเหมือนกันนะคะที่ต้องการจะมาเป็นผู้ที่ถือสิทธิ์นี้นะคะมีใครกันบ้างที่ฉันรวบรวมมาฝากคุณผู้ฟังกันแล้วค่ะ รายแรกเลยนะคะก็คือสนามม้านางเลิ้งหรือว่าราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็น ที่แรกๆนะคะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะคะที่ได้มีการออกมาประกาศเหมือนกันค่ะก็ประกาศร่วมกับบริษัท Royal Sport Complex นะคะจำกัดหรือว่า อาร์ เอส ซี ค่ะและก็สี่พันธมิตรต่างชาติอย่างเกาหลีก็จะใช้พื้นที่บริเวณหนองจอกนะคะจำนวน สามพัน ไร่ด้วยกันค่ะนี่เป็นเจ้าแรกนะคะเจ้าต่อมาค่ะเป็นของไทยนะคะบริษัทสยามพาร์คซิตี้ค่ะหรือว่าสวนสยามเดิมนั่นเองค่ะก็สนใจลงทุนด้วยเงิน หนึ่งแสน ล้านบาทบนเนื้อที่ ห้าร้อย ไร่นะคะ ย่านมีนบุรี โดยหาพันธมิตรนะคะ ทั้งไทยและต่างชาติร่วมลงทุนค่ะ อย่างเช่นกลุ่มลาสเวกัสนะคะ แล้วก็กลุ่มของฝรั่งเศสค่ะ สาม ค่ะ เป็นบริษัทอู่ตะเภา อินเตอร์เนชั่นแนล เอวิเอชั่น จำกัดหรือว่า ยู ที เอ ก็ร่วมทุนระหว่างบจม.การบินกรุงเทพ บจม. บี ที เอส Group Holding และก็บจม.ชิโนไทย Engineering and Construction ผู้รับสัมปทานพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินตะวันออกบนพื้นที่ หกพันห้าร้อย ไร่ด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะ บริษัทที่สี่ค่ะ เป็นบริษัทสุภลักษณ์อัมพุทธแห่ง The Mall ค่ะ ที่มักจะออกมาแสดงความเห็น support โครงการ Entertainment Complex นี้นะคะ ทำให้แสงนั้นก็ส่องมาถึง Bangkok Mall ย่านบางนาที่มีอยู่จำนวน หนึ่งร้อย ไร่ด้วยกันค่ะ ต่อมานะคะ สุดท้ายที่เปิดไพ่กันมาก็คือ พราวกรุ๊ปค่ะ ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะคะ เชิงท่องเที่ยว บริหารธุรกิจโรงแรมสวนสนุกสวนน้ำ ทางพสุลิปตะพันลบค่ะ ก็บริหารธุรกิจโรงแรมสวนสนุกและสวนน้ำค่ะ โดยทางคุณพสุลิปตะพันลบออกมาระบุว่ามีความสนใจ แต่ว่าต้องรอความชัดเจนจากภาครัฐก่อน แล้วก็ต้องรวมกันหาหลาย partner ด้วยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มทุนต่างชาติค่ะ ที่ปรากฏความเคลื่อนไหวออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท เอ็ม จี เอ็ม Resort International Holding Galaxy Entertainment Sands China Wynn ของมาเก๊า แล้วก็กลุ่ม Las Vegas Sands Corporation นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะก็มีการเปิดเผยนะคะว่าสำหรับพื้นที่ที่รัฐบาลจะเคาะให้ตั้ง Entertainment Complex นะคะ ก็มีอยู่ ห้า แห่งในประเทศไทยค่ะโดยจะอยู่ในกรุงเทพ สอง แห่ง พัทยา หนึ่ง แห่งนะคะ ภูเก็ต หนึ่ง แห่ง และเชียงใหม่อีก หนึ่ง แห่งค่ะ ก็ต้องมาติดตามกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นอย่างไร ปลายปีนี้ค่ะ เดี๋ยวก็เคาะออกมานะคะ เพราะว่าเขาก็เตรียมเข้าสู่ครม.ค่ะ ไม่ว่าจะมีขึ้นที่ไหนนะคะ ก็ในพื้นที่รอบข้างเนี่ย ก็จะมีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ไปด้วย ที่ดินแถวนั้นก็จะแพงขึ้นนะคะ แล้วก็จะสามารถมีโรงแรมมีร้านค้าหรือว่ามีสิ่งต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในการที่จะมาเที่ยวมาใช้คาสิโนได้ด้วยนะคะ ดิฉันเองเคยไปดูที่มาเก๊าต่างประเทศเหมือนกัน แล้วก็เห็นว่าจริงๆแล้วก็เป็นแหล่ง Entertainment Complex เนี่ยเที่ยวได้หมดเลยค่ะ เที่ยวได้หมดในสถานที่นั้นๆ เราไม่ต้องไปเล่นคาสิโนอย่างเดียวนะคะ ในนั้นก็เป็นโรงแรม เป็นที่พัก เป็นสวนน้ำ เป็นทุกๆอย่างเลยอยู่ในนั้นครบวงจรอยู่ที่นั่นตึกเดียวไม่ต้องออกไปไหนเลยก็ได้นะคะ ก็ไปทั้งที่ฮ่องกงทั้งที่มาเก๊าไปมาดูแล้วก็รู้สึกได้ว่าก็น่าจะมีสักที่หนึ่งในเมืองไทยเหมือนกันนะคะ เราก็จะได้ลองดู คือบางทียังไม่ลองก็ไม่รู้เนาะว่าจะเป็นแบบไหน ก็อาจจะต้องติดตามข่าวนี้แล้วเดี๋ยวจะนำมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ทราบต่อไปค่ะ มาต่อกันนะคะที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เขาก็ได้มีการพัฒนาเดินหน้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ไทยสู่เวทีโลกค่ะ เรื่องเกี่ยวกับภาพยนตร์และก็วิดีทัศน์ของไทยนะคะ โดยเรื่องนี้ค่ะนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้เปิดเผยค่ะว่า กระทรวงวัฒนธรรมมีนโยบายในการส่งเสริมสร้างสรรค์ผลักดันทุนทางวัฒนธรรมให้เป็นทุนทางเศรษฐกิจและพัฒนารวมถึงผลักดันสินค้าและบริการทางวัฒนธรรมให้มีส่วนแบ่งเพิ่มขึ้นในตลาดโลกนะคะ รวมทั้งค่ะขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านภาพยนตร์ ละคร ซีรีส์ สารคดี และก็แอนิเมชันของประเทศไทยไปสู่ระดับนานาชาติค่ะ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือนะคะ ระหว่างผู้ประกอบการไทยกับต่างชาติ เป็นการเปิดโอกาสในการสร้างตลาดใหม่ๆ โดยสนับสนุนผู้ประกอบการและบุคลากรด้านภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในการเข้าร่วมเทศกาลและงานประกาศรางวัลนานาชาติค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้จัดกิจกรรมส่งเสริม และเผยแพร่ภาพยนตร์และวิดีทัศน์ในต่างประเทศหรือว่าโรดโชว์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติแห่งโตเกียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในช่วงวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึง หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมก็ได้กล่าวค่ะว่าปีนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้เลือกผู้ประกอบการด้านภาพยนตร์และวิดีทัศน์ของไทยจำนวน เก้า บริษัทด้วยกัน ร่วมออกบูธประชาสัมพันธ์และจัดจำหน่ายผลงานในนามประเทศไทยนะคะ โดยมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือบริษัท Wonderland Production จำกัดค่ะ สอง บริษัท M Distribution จำกัดนะคะ สาม บริษัททองคำฟิล์มจำกัดค่ะ สี่ บริษัทหมีเรื่องหมาเล่านะคะ จำกัดค่ะ ห้า ค่ะ บริษัท True ซี เจ Creation จำกัดนะคะ หก บริษัท Lockman สองพันสิบเอ็ด จำกัดค่ะ เจ็ด บริษัทกันตนา Post Production Thailand จำกัดค่ะ แปด บริษัท The Monk Studio จำกัด และ เก้า นะคะ บริษัท White Light Studio จำกัดค่ะ โดยบอกนะคะว่าการเข้าร่วมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติแห่งโตเกียวครั้งนี้เป็นโอกาสให้กับผู้ประกอบการไทยได้ขยายการเจรจาธุรกิจ เพิ่มรายได้จากการขายลิขสิทธิ์และจัดจำหน่ายผลงานในต่างประเทศ รวมถึงขยายเครือข่ายธุรกิจและหาคู่ค้าหรือผู้ร่วมทุนใหม่ๆในตลาดญี่ปุ่นและเอเชีย คาดว่าจะเกิดรายได้จากการเจรจาธุรกิจไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นการเผยแพร่ภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยและก็ซอฟต์พาวเวอร์ด้านต่างๆ เช่นอาหาร แหล่งท่องเที่ยว ศิลปะและวัฒนธรรม ผ่านสื่อภาพยนตร์และวิดีทัศน์สู่เวทีโลก จะช่วยกระตุ้นการเติบโตของอุตสาหกรรมภาพยนตร์และวิดีทัศน์ไทย พัฒนาศักยภาพบุคลากร สร้างงานในประเทศและส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศโดยรวมค่ะก็เป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะคะ เพราะว่าภาพยนตร์และวิดีทัศน์ต่างๆของไทยเนี่ย ฝีไม้ลายมือดีมากเลยนะคะ หลายๆประเทศนั้นเขาก็ชื่นชอบชื่นชมนะคะ ซีรีส์ของเราเนี่ยก็ขายได้กับชาวต่างชาติด้วยเหมือนกันนะคะ ละครต่างๆที่บางครั้งตอนนี้มีการจับมือกับแพลตฟอร์มต่างๆ ก็มีคนสนใจ มีชาวต่างชาติเนี่ยให้ความนิยมเยอะเหมือนกัน ไม่แค่ซีรีส์วายที่เราขายออกนะคะ ละครไทยหลายๆเรื่องเราก็ขายออกด้วยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเราเองอาจจะไม่ได้ทราบกระแสในเมืองไทยเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ได้มีการนำข่าวแบบนี้มาออก แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเวลาที่เขามาแล้วเราลองคุยกับเขาชาวต่างชาติที่มา บางทีเนี่ยเขามาตามรอยละครของเราด้วยเหมือนกันนะคะ มาแล้วก็ชื่นชอบหลายๆอย่างในเมืองไทยเขาก็มีการดูแล้วก็ติดตามละครไทยติดตามนักแสดงไทยด้วยเหมือนกันค่ะ เอาละค่ะมาอีกเรื่องนึงนะคะเป็นเรื่องของทางความร่วมมือนะคะสปป.ลาวกับไทยกันบ้างนะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดการปัญหาหมอกควันข้ามแดนซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่าเราช่วงนี้เข้าสู่ในช่วงฤดูหนาวนะคะก็ถ้าเหยียบเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็เริ่มจะมีฝุ่นกันมาบ้างแล้วล่ะค่ะถ้าเราสังเกตนะคะแล้วก็วัด พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนะคะ เรื่องนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับนายมาริสเงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้มีการเปิดตัวแผนปฏิบัติการร่วมมือเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนภายใต้ยุทธศาสตร์ฟ้าใสนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ร่วมกับนางบุญคำวรจิตค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสปป.ลาวและนายคินหม่องยีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเมียนมานะคะโดยมีผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนทั้งในประเทศและต่างประเทศเข้าร่วมงานค่ะเพื่อเป็นการย้ำถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลทั้งสามประเทศนะคะในการแก้ปัญหาหมอกควันข้ามแดนอย่างเป็นรูปธรรมและมีการบูรณาการร่วมกันค่ะโดยดร.เฉลิมชัยได้กล่าวค่ะว่าประเทศไทยโดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ความสำคัญกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าฝุ่นละอองรวมถึงหมอกควันข้ามแดนมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมมาอย่างเข้มข้นและก็ต่อเนื่องสำหรับปัญหาหมอกควันที่เกิดขึ้นในประเทศไทยสปป.ลาวและเมียนมาทั้งสามประเทศได้มีการดำเนินงานร่วมกันมาต่อเนื่องกว่าสิบปีแล้วนะคะโดยมีการริเริ่มยุทธศาสตร์ฟ้าใสและร่วมกันจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นการยกระดับความร่วมมือในระดับอนุภูมิภาคผ่านการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการร่วมพร้อมทั้งเป็นการสร้างความรับรู้ความเข้าใจให้กับทุกภาคส่วนในวงกว้างถึงผลกระทบของมลพิษทางอากาศข้ามแดนเพื่อขับเคลื่อนในภูมิภาคของเรานะคะเป็นภูมิภาคปลอดหมอกควันอย่างแท้จริงเพื่อประชาชนทุกคนนั่นเองค่ะก็ต้องร่วมมือแล้วก็บูรณาการกันทั้งสามฝ่ายแบบนี้แหละค่ะถึงจะสามารถที่จะกำจัดให้มันน้อยลงได้นะคะดิฉันยังไม่พูดถึงการกำจัดให้หมดไปได้อันนี้ต้องใช้ระยะเวลาที่นานกว่านี้สร้างการรับรู้สร้างการเข้าใจ ให้ถูกต้องกับพลเมืองของทั้งสามประเทศนะคะ แล้วก็ใช้กฎหมายที่แรงขึ้นเพื่อที่จะปราบไม่ให้มีการเผาไม้นะคะ ต่างๆ เผาหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆที่ทำให้มีฝุ่นควันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ มาปิดท้ายกันด้วยสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนะคะ ได้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมพิธีเททองหล่อพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระรูปจอมพลสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ จอมพลพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช กรมหลวงนครชัยศรีสุรเดช และก็พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของบรรพบุรุษผู้ทรงคุณอันประเสริฐในวันอาทิตย์ที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที ณ ลานหน้าอาคารสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมพื้นที่ศรีสมานนะคะ โดยบอกว่า ผู้ที่ร่วมงานทุกท่านจะได้รับวัตถุมงคลจากเกจิอาจารย์ชื่อดังเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตค่ะ และปิดท้ายรายการในวันนี้นะคะ ด้วยบทเพลงตามรอยความดีค่ะ จัดทำโดยคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวแล้วนะคะ ดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูล ลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
จากต้นไม้ต้นหนึ่งที่ใครคนหนึ่งเคยปลูกไว้ วันนี้ได้เติบใหญ่ ออกผล
แต่เคยรู้บ้างไหมว่ายังมีใครอีกคน ที่ยังคงรดน้ำพรวนดินทุกคืนวัน
เฝ้าคอยก้าวตามรอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้งที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวย
เติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
และใต้ธงไตรรงค์ของไทยที่ยังร่มเย็นดีอย่างนี้ ก็เพราะมีจุดเหนี่ยวดวงใจ
ถ้าลองมองให้ซึ้งค่อยๆดูจะเข้าใจว่าใครยังยืนเคียงข้างคนไทยทุกๆคน
เฝ้าคอยก้าวตาม รอยความดีเรื่อยไป ไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่ไม่สำคัญ
ไม่เคยละทิ้ง ที่เคยตั้งปณิธานจะสืบสานรักษาต่อยอดต่อไป
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา พวกเราต่างคนพร้อมใจโน้มถวายพระพรให้พระองค์ ทรงพระเจริญ
และหากสองมือส่งต่อให้อีกร้อยมือจับมือหกสิบล้านมือร่วมมือให้เป็นหนึ่งใจ
ต้นไม้ก็คงสวยงามเติบโตมั่นคงยิ่งใหญ่สมพระทัยในหลวงของเรา
กองบัญชาการกองทัพไทยขอเชิญร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ณ วัดสร้อยทองพระอารามหลวง แขวงบางซื่อ เขตบางซื่อ กรุงเทพ โดยขอเชิญร่วมทำบุญกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทยได้ที่กรมการเงินทหาร หรือบริจาคโดยตรงผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน สาขากองบัญชาการกองทัพไทย ชื่อบัญชีกฐินพระราชทานกองบัญชาการกองทัพไทย เลขบัญชี หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง เก้า หก หรือณพระอารามหลวงในวันพิธี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง ห้าเจ็ดห้า หกสามหกเก้า